ขณะที่ใครนะคะที่เป็นคอรับประทานอาหาร หรือว่าชื่นชอบการปรุงอาหารต้องไม่พลาดงานนี้ค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาเชิญชวนประชาชนนะคะไปร่วมงานค่ะ กินปลากะพง 3 น้ำครั้งที่ 3 ที่จะจัดขึ้นนะคะตั้งแต่ 30 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ค่ะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลานะคะจัดกิจกรรมส่งเสริมและก็ประชาสัมพันธ์นะคะเรื่องของการท่องเที่ยว หลังจากที่ได้มีการยกระดับปลากะพง 3 น้ำให้เป็นสินค้า GI ของจังหวัดสงขลาค่ะ ล่าสุดนะคะได้มีการจัดกิจกรรมงานที่ชื่อว่ากินปลากะพง 3 น้ำครั้งที่ 3 ค่ะ โดยร่วมกับหน่วยงานทางภาครัฐ ภาคเอกชนในพื้นที่นะคะ ซึ่งงานนี้นะคะจะจัดขึ้นในระหว่าง 30 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ โดยจะจัดที่บริเวณนะคะแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาค่ะ ภายในงานก็จะมีการจำหน่ายอาหารทะเลซีฟู้ดปลากะพงสดๆจากเกษตรกรในพื้นที่ และการออกร้านจำหน่ายอาหารพื้นเมืองของร้านอาหารชื่อดังในพื้นที่จังหวัดสงขลาอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินนะคะในบรรยากาศชิลๆริมทะเลก็สามารถไปร่วมกันได้ ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาถึง 2 เมษายนนี้ งานจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงจนถึง 2 ทุ่มของทุกวันนะคะ และวันพรุ่งนี้ค่ะ 30 มีนาคมจะเป็นการเปิดงานวันแรก ก็สามารถไปร่วมกิจกรรม และก็อุดหนุนนะคะผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเกษตรกรนะคะที่เลี้ยงปลากะพง รวมไปถึงจากร้านอาหารนะคะในพื้นที่ที่มีการนำวัตถุดิบปลากะพงมาร่วมเสิร์ฟในเมนูอาหารอีกด้วยค่ะ